นะ เดี๋ยวมาแกะพัสดุนะครับเขาบอกกรุณาอัดวิดีโอนะครับนี่ยังไม่ได้แกะนะครับ เดิมทุกจุด จะแกะตูดเลย สั่งกล่องไฟนะครับfino 2ปลั๊กนะครับfinoเกแยก สินค้าดูใหม่ เป็นมือสองนะครับผมสั่งมือสองมาเรามาลองดูกันนะครับว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับที่เขาส่งมานะครับ นี่คือตัวติดรถนะครับจะมีสีนะครับนี่คือตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ รถมันจอดนานนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไฟหัวเทียนก็พอ ถ้ามีไฟออกก็คือใช้ได้ ดูนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ พอละ